เจาะประเด็นข่าว 7HD ตีตรงจุดวันนี้ยังอยู่ที่สนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับกับประเด็นเรื่องป้ายหาเสียงของผู้สมัครผู้ว่ากทมก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีเสียงสะท้อนออกมาจากพี่น้องประชาชนเพราะว่าผู้สมัครผู้ว่ากทมบางคนเนี่ยมีการติดตั้งป้ายไปบดบังทัศนวิสัยไปเกะกะทางเดินเท้าแต่ก็ต้องยอมรับว่าบางส่วนเนี่ยถือว่าได้รับเสียงชื่นชมนะครับเพราะมีการปรับรูปแบบป้ายหาเสียงไม่ให้กระทบต่อการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ
สำหรับป้ายหาเสียงของผู้สมัครตอนนี้เริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนเลยนะครับแล้วก็บางคนบอกว่าประชาชนเดือดร้อนไปติดตั้งบดบังทัศนวิสัยบางคนจะเดินบนทางเท้าก็ยากลำบากเหลือเกินเนี่ยฮะอย่างป้ายนี้คุณผู้ชมครับ ทำให้ตอนนี้เองเนี่ยผู้ว่ากทมที่เป็นผู้สมัครผู้ว่ากทมบางคนก็พัฒนารูปแบบใหม่ครับบางคนก็
ค่ะ
ค่ะ
มีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะฮะฟังเสียงสะท้อนของประชาชนปรับรูปแบบให้มีขนาดเล็กลงครับอย่างผู้สมัครผู้ว่ากทมคุณชัชชาติสิทธิพันธ์หมายเลข8มากับป้ายหาเสียงย่อขนาดให้เล็กลงแบบนี้ครับคือมีขนาดเท่าๆกับเสาไฟฟ้าไปเลย
จะผอมๆหน่อย
ค่ะ
ยาวๆหน่อย
นี่นะฮะแล้วก็มีเสียงชื่นชมนะครับนอกจากนี้ยังมีนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีผู้สมัครหมายเลข11ก็ดำเนินการอยู่ด้วยเล็กลงกว่าเดิมครับ
ค่ะ
แม้แต่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้สมัครหมายเลข6ก็เร่งแก้ไขปรับลดขนาดป้ายให้เล็กลงหลังเกิดเสียงติติงมาเนี่ยนะครับ
ค่ะหรือว่าอย่างคุณรสนาเองคุณรสนาก็บอกว่าจะติดเฉพาะพื้นที่เอกชนที่อนุญาต
อืม
ครับ
เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวจะมีการดำเนินการหลังจากนี้ก็
ค่ะ
ครับ
จะไม่ได้แบบติดในพื้นที่สาธารณะทั่วไป
คือยิ่งมีคนลดขนาดป้ายแล้วติดนำมาแบบนี้ค่ะผู้สมัครคนอื่นๆก็ยิ่งต้องปรับตามนะคะ
ใช่ฮะพอไปกลางดูนโยบายการหาเสียงทำคะแนนเนี่ยก็ต้องพึ่งสื่อกลางอย่างป้ายหาเสียงนี่แหละครับทีมข่าวของเราติดต่อไปสอบถามผู้สมัครพบว่ามีทั้งไม่คิดติดป้ายหาเสียงเลยนะครับอย่างคุณโคสิตสุวินิจิตหมายเลข24หรือดร.สุภชัยตันติคมหมายเลข10หันไปใช้จอ
ค่ะ
LED เพิ่มแล้วก็ลดจำนวนการติดตั้งป้ายหาเสียงบนถนนครับอย่างคุณรสนาโตสิตระกูลหมายเลข7เนี่ยก็พลิกเสียงวิจารณ์เรื่องป้ายมาเป็นโอกาสดึงความสนใจของประชาชนก็คือพุ่งไปที่ป้ายออนไลน์ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราทุกคนใช้มือถือกันทั้งนั้น เราสามารถมีป้ายทั้งหมดอยู่ในมือถือนะคะ ดิฉันมีทั้งหมด 10 ป้ายนะคะ ไปดูได้เลยใน Facebook ของรสนาโตสิตระกูลนะคะ แล้วก็ใครก็ตามที่สนใจอยากจะช่วยแชร์แชร์เลย เราอยู่ในโลกดิจิทัลแล้ว เราไม่ใช่ยุคไดโนเสาร์เราไม่ใช่ยุคดึกดำบรรพ์ที่เราจะต้องมีป้ายเยอะแยะให้มันรกให้มันมีขยะเยอะ เพราะฉะนั้นนะดิฉันคิดว่าเรามาเปลี่ยนความคิดในการเลือกตั้งกทมกันใหม่
เนี่ยต้องบอกว่านี่คือมิติใหม่ของการหาเสียงจริงๆนะฮะอย่างเมื่อก่อนเราก็จะคุ้นเคยกันป้ายหาเสียงเต็มข้างทางไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวนี้หลายๆคนก็เทไปที่เรื่องของออนไลน์แทนในการ
ค่ะ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์หาเสียงของตัวเอง
ค่ะคือผู้สมัครหลายๆท่านเองก็ยังเชื่อว่าคือป้ายก็เรื่องหนึ่งที่ทำให้คนรู้จักแต่หลายๆท่านก็เป็นที่รู้จักอยู่แล้วก็เชื่อว่าคนน่าจะตัดสินใจที่เรื่องของนโยบายนำมามากกว่าแล้วมันมีวิธีการที่จะเข้าไปรู้ไปศึกษานโยบายได้หลายช่องทางมากไปกว่าการดูแค่จากป้ายอย่างเดียวนะคะ
อืม
อย่างวันนี้ดร.เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์หมายเลข4เนี่ยก็เปิดตัวป้ายหาเสียงแบบใหม่นะครับดร.เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์บอกว่าตอนนี้มีการปรับรูปแบบให้เล็กลงไม่กระทบประชาชนที่ใช้ทางเท้าไม่กีดขวางการจราจรหรือบดบังทัศนวิสัยในการขับขี่รถทุกชนิดครับ
ป้ายนี้ก็จะใช้ในพื้นที่ที่ทางเดินจำกัดอะ เพราะว่าไปติดป้ายเนี่ยยังไงก็กีดขวางทางเดินของประชาชน ป้ายนี้จะช่วยได้เยอะเลยเพราะว่าฟุตบาทกรุงเทพส่วนใหญ่ก็จะแคบมากๆตรงนี้ไม่ได้กินพื้นที่เลยครับแล้วก็ยังเห็นได้ถึง3หน้าด้วยกัน
คราวนี้เรามาดูกันบ้างครับว่าหลักเกณฑ์การปิดประกาศและติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งผู้ว่าฯกทม.เขากำหนดยังไงบ้างนะครับเริ่มจากผู้สมัครต้องจัดทำและปิดประกาศเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งมีขนาดความกว้างไม่เกิน30เซนติเมตรและมีขนาดความยาวไม่เกิน42เซนติเมตรหรือว่าขนาดเท่ากระดาษ A3 นะครับอีกรูปแบบคือป้ายที่เราเห็นกันตามท้องถนนเลยครับผู้สมัครต้องจัดทำแล้วก็ติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งมีขนาดความกว้างไม่เกิน130เซนติเมตรและมีขนาดความยาวไม่เกิน245เซนติเมตรครับแล้วก็กำหนดจำนวนแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงผู้สมัครสามารถจัดทำได้ไม่เกิน5เท่าของจำนวนหน่วยเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนะครับการติดตั้งก็ต้องไปคำนึงถึงความเหมาะสมไม่ให้บดบังทัศนียภาพและทัศนวิสัยต้องมีความแข็งแรงมั่นคงไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของทางราชการหรือประชาชนและไม่ทับซ้อนผู้สมัครรายอื่นถ้าติดในซอยต่างๆเนี่ยก็ต้องห่างจากปากซอยไม่ต่ำกว่า10เมตรซึ่งเรื่องเหล่านี้บรรดาผู้สมัครจะแหกกฎไม่ได้นะครับส่วนที่มีการลดขนาดป้ายลงก็ไม่ถือว่าผิดกติกาครับ
คำว่าไม่เกินกว้าง 130 เซนติเมตรและยาวไม่เกิน 245 เซนติเมตรนะครับ ดังนั้นผู้สมัครก็สามารถจัดทำได้อยู่แล้ว ในกรณีที่เข้าข่ายลักษณะของคำนิยามว่าป้ายในการหาเสียงนะครับ ครับนั้นขนาดจะ เล็กกว่า แม็กซิมัมสูงสุดเนี่ยก็ทำได้อยู่แล้วครับแต่ครึ่งแผ่นของ 130 คูณ 245 ก็สามารถจะทำได้อยู่แล้วครับ หรือจะทำให้เป็น รูปร่างที่ไม่ใช่เป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าก็ได้ครับไม่ได้ผิดระเบียบแต่ประการใดครับ
นอกจากปัญหาการติดตั้งป้ายหาเสียงแล้วคุณผู้ชมครับยังเจอปัญหาเรื่องของการทำลายป้ายหาเสียงของผู้สมัครด้วยซึ่งเรื่องนี้แม้จะจับมือใครดมยากแต่พฤติกรรมการทำแบบนี้ถือว่าผิดกฎหมายอาญาฐานทำให้เสียทรัพย์มีความผิดจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 6,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับส่วนเรื่องบัตรเลือกตั้งระหว่างผู้ว่ากทมกับสก.ทางกกต.กทม.ก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าบัตรเลือกตั้งผู้ว่ากทม.กับสมาชิกสภากรุงเทพมหานครทั้ง 50 เขตเนี่ยก็จะมีสีที่ต่างกันตอนนี้อยู่ระหว่างรอกกต.ใหญ่เคาะรูปแบบอีกครั้งก่อนจัดพิมพ์พร้อมกับส่งเสียงเตือนข้าราชการการเมืองห้ามช่วยผู้สมัครหาเสียงโดยเด็ดขาดครับ
แต่ที่แน่ๆเนี่ยในส่วนของบัตรเลือกตั้งนะคะก็จะคนละสีเพราะฉะนั้นผู้ไปใช้สิทธิ์ก็จะไม่งงคนละ
ครับ
ค่ะ
สีตอนนี้เดี๋ยวรอว่าจะเป็นสีไหนรูปแบบยังไงนะคะระหว่างนี้จำเบอร์ก่อนจำเบอร์ผู้สมัครที่เรารักก่อนนะคะแล้วก็สามารถที่จะดูศึกษาวิธีการต่างๆในการที่จะเข้าไปใช้สิทธิ์เพื่อไม่ให้ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งได้นะคะจะได้ไม่เสียสิทธิ์กัน
ครับทาง Facebook Live คุณอาชิริยาเนี่ยนะครับก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยงานจบและเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแต่ไม่มาเก็บป้ายก็ยังตั้งป้ายไว้แบบเดิมอีกเนี่ยนะครับก็ต้องดูแลกันด้วยหลังจากที่ผ่านพ้นการเลือกตั้งไปแล้วนะครับ
ค่ะ